ชาขับไปเลยปะ
ใช่หรือเปล่าคะ
ใครอ่ะพี่กบอยู่ไหนอ่ะ พี่กบไม่มีคนขับบ้าน
คืออันนี้ให้นั่งไปเฉยๆ ไม่เลื่อน
เสร็จแล้วก็ลง
แล้วก็ลง
ขึ้นมา
มาแล้วคนขับเราหล่อด้วย
ย่าเลยนะชารับคนแรกเลย รับคนแรกเลยย่า
ข้างๆนี่เหรอ
ใช่หรือเปล่า
ใจเอง
เป็นแฟนคลับไอชา
ไอชากันหมดแล้วใช่
สัมภาษณ์พี่โจหน่อยสัมภาษณ์พี่โจหน่อย
ไม่ออกสื่อไม่ออกสื่อ
หลังจากที่ซ้อมเก็บบนเฟซบุ๊กมาแล้วเดือน คาดว่า ขนาดนี้เกษตรกรดีเด่นแถวนี้ คราวนี้
พี่จะมีถุงมือ
สมมติ
เหมือนไอ้เนี่ย
มันเสียเที่ยวอะค่ะ
เหมือนไอ้ร้องเพลงพายเรือเลยอ่ะ
ข้างแหวกไปข้าง
มันได้ไหม
10 เมตร VE คือ love เนี่ยค่ะขุดเป็นตัวอักษร แต่ L กับ O ยังไม่เกิด เพราะว่า มันต้องใช้เงินแยะค่ะ อันนี้ก็เป็นตัว V แล้วในนี้ก็คือน้ำฝนอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่มีน้ำอย่างอื่นที่สกปรกเลย อันนี้จะเป็นเราเรียกว่า Love and Peace Farm ค่ะ ขุดเป็นตัวอักษรหมดค่ะ ไม้เนี่ยค่ะนี่3 ปีแล้วมะม่วงเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะมาปลูกหน้าฝนค่ะ มะม่วงขนุนมะพร้าว แล้วก็มะม่วงหิมพานต์อยู่ฝั่งโน้นนะคะ เราปลูกบน5ตัวอักษรนี่เราปลูกแยะแล้วล่ะค่ะ แต่เรายังขุดไม่หมด
มะม่วงหิมพานต์นี่ดีมากค่ะทนแล้ง
ใช่ไหมคะนั่นน่ะอยู่ฝั่งโน้น
นี่เป็น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เหยียบลงไป
เหยียบไม่ลง หญ้ามันไม่รักดี
เข้ามาได้แล้วมั้ง
แต่มันก็มีมันก็ตันเรื่อยๆนะ มันไกลเหรอ
ป้าหมอครับ ผมว่าเราทยอยเอารถเข้ามาเหยียบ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 เรื่อยๆจะดี
แม่คนไปเอารถใช่ไหม
ใช่ ให้แบบว่ามาเหยียบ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 ซ้ำมันจะได้แบบว่า
แบน
แบนไปเลยครับจะได้มาง่ายๆหน่อย
ต้องเป็นรถเบาๆป้าขับคนเดียวได้ไหมคะ
ได้ครับอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า
โอเคได้
แต่ให้
ไปอีก2 คันใช่ไหม
มีใคร
นั่นไงพี่
นัดนำไปลูก นำไปให้จุดตัววีแล้วแค่
โอ้ยป้าหมอเดินให้พี่เขาไปเอารถให้มาก็ได้นะ
เออเนี่ย
ให้กบนะ
ใช่ครับ
เออกบ
ป้าหมอเดินเหนื่อย
กบขับไหวไหมลูก ขับมาเอามาเหยียบให้มันแบนๆค่อยๆขับมานะครับ
จากตรงนู้นนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะถอยหลังกลับนะ ได้อยู่แล้วนะ <laughs> เรามีทางกลับรถหรือเปล่ามิฉะนั้นมันจะต้องต่อไปแต่เราทำไม่ไหวอะมันต่อไปทุกตัวอักษรเลย
ป้าหมอครับ
ครับผม
ป้าหมอเดินมาพี่กบให้พี่กบถอยหลังกลับ
ให้พี่กบถอยหลังกลับก็ได้แล้วเราเดิน
ใช่แบบเขาใหญ่อะ
เอาเต็นท์มาเลย
ก็ชวนเกรซมาเยอะๆหน่อย
เออต้องชวนคนอื่นมาด้วย
ใช่
สิงโตแกน
ใช่ใช่มันจะได้แบบดูแบบเยอะๆอ่ะ
ใหญ่ๆ
อยู่ทั้งคืนอะไรเงี้ย
เอาทั้งทีมมาเลย
ใช่ใช่ต้องจัดแบบ
เดี๋ยวลองดูเลยเนี่ยที่ตรงนั้นน่ะมันจะราบเนี่ย แล้วมันก็จะมีนี่มันคือตัว V ใช่ไหมคะแล้วก็ต่อไปตัว E แล้วระหว่างตัว E เนี่ย มันจะเป็น dash เนี่ยตรงนั้นมันจะมี ยอดเขาอยู่
ไปหมดเลยตามขาเนี่ย
แบบมาก
ทั้งขาทั้งแขนเลยยิบไปหมดเลย
ทั้งแขนเลยยิบยิบไปหมดเลยนี่ป้าหมอมีแบบสระ แบบไอ้นี่ไหมกระโดดน้ำเลย
ได้เลยนะคะ
ตัววีอะค่ะเนี่ยเขาป้าหมออนุญาตให้โดดได้
โอ้ไม่เอา
ตัวเนี้ยค่ะ
พี่แตงน้องแตงเลย
เดสไม่น่าตัวนั้น
ตอนนี้สวนแตงเยอะ เอาไม่ถ่ายหรอใจร้ายจังเลยอุตส่าห์ยืนเจ๊กอย่างดี
เหรอ
วันนั้นนั่งดูอยู่ มีที่มือน่ากลัวมากจริง
เอารถมาเหยียบแล้ว
มันไม่ใช่ทาง
ชายค่ะหลานชาย
เพื่อนหนูกิ้งตก
โอ้โห ขา เอางั้นเลยเหรอคะ
เดี๋ยวพี่มาอ้าวน้องจอมไปอยู่บนรถไปแล้ว
ไปค่ะขึ้นรถเลยค่ะ ขึ้นรถได้เลยค่ะ ขึ้นรถได้เลยค่ะขึ้นรถเลยค่ะ
ขึ้นได้
แล้วยิ่งเป็นเสื้อสีดำเลย
ขอบคุณมาก
แต่วันนี้เราขับ
แล้ว